โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม
โอ้ยโอ้ยทำกันอย่างนี้โอ้ยตาย
เฮ้ยไม่ต้องตีกูเดี๋ยวกูโดดเอง
คนรอบโลก <laughs>
โอเคทุกคนก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน
โอ้
map ที่มีชื่อว่า อะไรไม่รู้อะสักอย่างหนึ่งอะเออซึ่งมันเป็น
บล็อกลายตา
map ที่มันมานานแล้วเว้ยพี่มันมาหลายปีแล้ว เออแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเล่น
คืออะไรอ่ะ
map map นี้เลยเว้ย
โอ
คือบล็อกอะหลายๆบล็อกมันจะกระจุยกระจายกันไปหมดเลยแต่ตอนนั้นเรานอนก่อนพี่เพราะว่า gold spawner อยู่ข้างเกาะเราพี่เราต้องนอนก่อน
้ ไปนอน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  พี่ว่าเราอาจจะตายก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้ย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 
คือ คือวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่เฟรมเนี่ยมาเล่นมาทำภารกิจภารกิจหนึ่งเว้ยคือพวกเราสองคนเนี่ยเป็นประเภทที่อ่าพี่เฟรมเขากลัวความสูงไงทุกคน เราจะมาดูว่าพี่เฟรมเนี่ยจะตายไปกี่ตัวกันนะครับผมซึ่งภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเราจะต้องไปโลกมังกรไม่ใช่โลกมังกรโลกนรกให้ได้
เออ ใช่
เอ
แล้วจะไปยังไงวะน่า
อไปพี่
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยอ๋อกูลืมไปว่ากูปรับโหมดปานโหมดเอ้ยเดี๋ยวปานกลางเดี๋ยวนะผมกดปรับง่ายไว้กัน
นี่นี่ ปุ๊บ เอา เอามึงไปไหนละเว็บ
วิววิว
เว็บมึงไปไหนอะ
เดี๋ยวนี้ขอฆ่าตัวตายก่อนกูล่วง ขอฆ่าตัวตายก่อน
<laughs> กูนึกว่าทิ้งกูอยู่คนเดียวไอ้ตายเถอะ
อ่ะภารกิจของเราพี่ผมจะแนะนำเว้ยคือเราจะต้องโดดโดด
เออ เออโดดโดดโดด
หัวมึงไม่ติดนะวะ
ทำไมวะ ไม่ทำไมอะ
เออคือคือเราจะโดดไว้พี่
ยึดปุ๊บปุ๊บปั๊บเออ
เราจะโดดหาบล็อกไม้แล้วเราจะเอามือทุบพี่
อ๋อ
เออคือคือเราจะคือเราจะเอาเฉพาะบล็อกที่อยู่บนหัวเรานะพี่
ได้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 
เอ อคือมันจะพาเรากลับไปบ้านได้ง่ายขึ้น
ในฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เด้อเด้อเด้อ
ไอ้จิ๊บปั๊บอืม
เออโดด
ปั๊บปั๊บอืมเฮ้ยนี่แหละนี่แหละฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว
เออทำกันดิวะ นี่แหละพี่ผม พี่ผม
เฮ้ย
เออยัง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 
<chuckles>
ยังยังไม่ตาย
ใจเย็นมึงใจเย็นดิตกใจหมด
ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายเฮ้ยจ้ะ
นี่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 
เฮ้ยมีไม้มั้ยมีไม้มีไม้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะฆ่ามันสิมันต้องหาไม้ไว้ทุกคนเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นพี่เราต้องขึ้นไปก่อนพี่เราต้องขึ้นว่ะกูว่านะเราต้องขึ้นว่ะพี่พี่
ยัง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  <laughs> เออ ทำไงถึงขึ้นได้
นั่นน่ะดิคือเราจะทำยังไงว่าเราถึงจะขึ้นได้
ต่อบล็อกเหรอ
ไม่ต่อบล็อกก็ขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เอ้ยมันมีกล่องไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นกล่องไม้
ไหนกล่องไม้อยู่ไหน
นี่นี่กล่องไม้กล่องไม้ดูตัวผมพี่ดูตัวผม
เออว่ะ
กล่องเฮ้ยกล่องไม้ได้ชุดกอเหล็ก
อู้
ได้เหล็กด้วยอ๋อไอพวกกล่องไอพวกอะไรพวกนี้มันมันจะ
ของดี
drop ของดีให้เราเว้ยพี่
เดี๋ยวขอขยี้ตาแป๊บนึงนะลายตามาก <chuckles>
นี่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 ผมวางวางกล่องนะเออ่
เย
คือเราจะต้อง craft มาเป็น pickaxe ทุกคนก่อนเลยชิ้นแรกนี่คือเราจะใช้
เออ
pickaxe กันเนี่ยในการขุดไอ้นี่อันนี้อันนี้เอามาทำอาหารได้
เออเจ๋ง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 แล้วแล้วพี่ทำไงต่อ
โอเค คือตอนนี้เราจะต้องหาบล็อกมาขยายทางเราเว้ยเฮ้ยมันมี diamond
ปั๊บปั๊บปั๊บอืม
แป๊บนึงนะ ผมเจอ diamond ว่ะพี่เราต้องใช้ diamond นี่
จัดการมันจัดการมัน
คือเราจะต้องใช้ diamond ทั้งหมดสามเม็ดนะฮะทุกคนในการ
ไม่ไปเอาของเหล็กมาจากไหนอะ
เอาในกล่องไง
เอ้าอ๋อ
เออในกล่องในกล่องก็บอกอยู่ว่าเจอกล่องเดี๋ยวนะ
นึกว่าได้แต่ชุด
พี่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 
มีเลยวะ
พี่พี่พยายามรวบรวมบล็อกทุกอย่างมาสร้างเป็นเกาะเราก่อนพี่
ไหนไหนไหน ได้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 เออวะเนี่ย
คือเรา เราจะหาบล็อกมา <laughs> มาสร้างเป็นเกาะเราก่อนพี่
อืมอืม
คือเราต้องการเกาะที่แบบยิ่งใหญ่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกไปตายด้วย
นี่
เฮ้ยได้เข้าตัวเข้าตัวเข้าตัว
เฮ้ยเอ้ยได้อยู่
เออเราเราเราจะสร้าง เราสร้างเกาะพี่เราสร้างเกาะเอ
<laughs> เราเราไม่สร้างตรงนี้เหรอตรงที่นอนเราเนี่ย
อ ดีเราจะสร้างเกาะแต่ที่นอนเราอยู่บนนู้นอ่ะนี่นี่บล็อกบล็อกบนหัวพี่พี่เอามาเลย
เออ ไหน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 
บนหัวบนหัว บนหัวได้ไงนะบล็อกดินเนี่ยนี่นี่นี่ นี่นี่
เออ
เออ
เอา
เอาล่วงไปแล้ว ลงลงลงไปเอาตามเลย
เอาดินไปแล้ว <laughs> บ้า
<laughs> เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ อุ้ยพี่ผมได้ของเต็มเลย
ดีไงดีไงดีไง ได้อะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวแล้วกูจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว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 พี่เฟรมลบ
มันโชคดีจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออ โชคดีเฮียอะไรกูจะขึ้นไปยัง้ไงเนี่ย
โอ้นู่นนู่นนู่นโอ โอ้ของเพียบเลยเจ๋ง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 
มีของอะไรด้วยเหรอวะฮึบ
นี่นี่ในในที่ไอเนี่ย
ฮึบ
อะไรนะ ที่สุ่มของอ่ะ
คุณขึ้นยังไงอ่ะ ฮึบเฮ้ยขึ้นไม่ได้เว้ยเฮ้ยมึงจะปิดบนหัวกูทำไมเนี่ยนี่นี่
เอ้ยเอ้ยอะไรครับ บ้านบ้านทำบ้านเถอะ
มาแล้ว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 เอ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อเอ้สร้างสร้างสร้าง
เอ
เออ เออกูต้องปลอดภัยไว้ก่อนละกูอะ
เอ
เฮ้ยเราจะต้องหาเพชรนะเว้ยพี่ เพชรทั้งหมดสามก้อนเพื่อไปเอา
นี่นี่เอาอาหารไปอาหารไปอาหารไป
obsidian เว้ย
ใช
เฮ้ยผมเจอผม่เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอเพชร
มันเจอเพชร
กูว่าเราทุบนี่ออกดีกว่าพี่
ว้าว
กรง spawner บนหัวโง่ๆ
ไหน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 เออ อย่าให้มันมี
ผมทุบไปละ เดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาเกิดวับปั๊บเดี๋ยวนะผมทุบเอา
เนี่ยเนี่ยไอ้ที่แบบเนี้ยมันก็มีนะเนี่ยเห็นปะที่พี่ขุดอยู่เนี่ย
โอ้ยเครื่องยิงอะนะแต่ว่าตอนนี้เราต้องการไอ้นี่เว้ยทุกคน
อ่ะฮะ เอาตกไปละ
เราต้องการสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า diamond drop
ว้าว
อุ้ยมันลงไปข้างล่างโอ้
ตรงนี้มีกล่อง
เดี๋ยวนะกูจะขึ้นยังไง
อุ้ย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 
เฮ้ยนี่กล่องเอ้ยกล่องอันนี้เอาไปแล้วเราต้องทุบทุบทุบ แอบกล่องกล่องไหนเอาไปแล้วเราจะทุบแล้วทุกคน
ปั๊บเออ นี่ obsidian บนหัวพี่อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อะไรอะไรอย่า อย่า อย่ามาทำร้ายความรู้สึกกันแบบนี้ คนที่กูกลัวอยู่
แหม ทำไมไม่ล่วงวะ โอ้โห เฮ้ยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่ผมผมต้อง ผมต้องใช้ diamond อีกหนึ่งเม็ด เฮ้ยได้แล้วได้ diamond ครบแล้ว
ตัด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 
แล้ว
ไปหากล่องอยู่ไปหากล่องอยู่
กูจะกลับยังไงเนี่ยประเด็นเนี่ย
เอา
พี่กูจะกลับยัง
เฮ้ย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 
ไม่พี่เฟรม
บดตูดเลยทีนี้
เดี๋ยว
บดตูดเลย
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคือกูจะจะ
ไม่เหลือเลยแล้วเออ
เฮ้ยกูมาได้แล้วว้าเฮ้ยว้าจ้าโอเคกูมาได้
เอ้ยเว็บเว็บครับกล่องไว้ก็ดีนะเราจะได้เก็บกล่องไว้
เออว่ะเราต้องคราฟกล่องว่ะพี่เราต้องหาไม้
<laughs> ของไว้ในกล่องจะได้ไม่หมด โอ้ย
อะไรลูกมีอีกแล้วเหรอ
คือ
อ๋อเอาอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
เหลือ เอ้ยนี่แหละนี่แหละ
ผมว่าผมว่าเราจะต้องไปเอาดินมาปลูกต้นไม้ไว้พี่
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเราต้องเอาดินคือเราต้องใช้ดินมาปลูกต้นไม้
เออ
เออเราต้องใช้แบบหัวคิดหน่อยเราไปเล่นโง่ๆไม่ได้เฮ้ยผมเจอต้นไม้มันโต
ใช่ ไหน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 
นี่นี่นี่ผมเจอต้นต้นนี้มันโต อ๋อมันมีต้นอ่อนให้เราเอาอยู่เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่กล้าไปไกลว่ะ
จัด แต่พี่มีต้นอ่อนอยู่พี่มีต้นอ่อนอยู่
แป๊บนึงพี่พี่พี่หาหาหาพย <laughs> ทำไมมึงลงทำไมมึงลงลึกไปเรื่อยๆเลยวะ
กูฆ่าตัวตายดีไหมเนี่ย
เดี๋ยว เออทุกคนฮะผมว่าเราจะต้องหา หาหาต้นอ่อนมาใส่อะให้มันโตอะเดี๋ยวนะ
อืม
ตอนนี้เราต้องเอาไม้ไม้มาทำเป็นกล่องก่อนไม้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 วัดจ้าไม้ไม้
ปั๊บปั๊บเออ
ไม้มาสร้างเป็นกล่อง
โอ้ของกระจอกทั้งนั้นเลย
เอานี้มาด้วยอันนี้ เอา ไอ้เหี้ยกูสาธุ
อะไร
กูสาทุบล่วงไปข้างล่างซะงั้นไอ้เวียนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพ
ตายเถี่อะ
เฟรมผมต้องการต้นอ่อน มีไหมพี่
เนี่ยพี่มีอยู่ต้นนึงเนี่ยแต่พี่ไม่มีบล็อกไต่ขึ้นไป
ผมกำลังพยายามกวาดสายตาหาต้นอ่อนอยู่ตอนเนี้ยอ๋อต้นอ่อนมันไม่มีเลยอ่ะต้นอ่อน
พี่บล็อกไต่ขึ้นไปอ่ะ
หาไม้หาไม้ หาไม้ต่อขึ้นมาไม่งั้นก็โดดฆ่าตัวตาย
ไม้
<laughs> ลงไปใหม่
แล้วต้นอ่อนกูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออว่ะขาดต้นอ่อนเนี่ยว่ะทุกคน
เออ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมต้องโยนของไว้ตรงนี้ไว้ไอ้เหี้ยไม่งั้นมันร่วงแน่นอนอ่ะผมไม่อยากให้ของเพชรผมหายไป
เออต้นไผ่
เอ่ออุปกรณ์ที่เราต้องการนั่นก็คืออืมต้นอ่อน
ปุ๊บปั๊บปั๊บอื ม
ต้นอ่อนต้นอ่อนต้นโอ๊ยปะเจกูได้แล้วต้นอ่อน
ปุ๊บปุ๊บปั๊บอื ม เฮ้ยสุดยอดเลย
ได้แล้ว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 ต้นอ่อนได้แล้วได้แล้วได้แล้วฮึบฮึบโอ้โห
แสดงว่ากูไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม
มากับเซียนเวฟโอ้โหโดดโอ้โหโดดจากชิวอะครับ
โอ้เซียนจัดจัด
โธ่ easy พี่เราต้องการ
กูตาย กูตายก็ได้ว่าขนาดเนี้ย
อะไรวะ
<laughs> ยิ่งโดดยิ่งตก
นี่นี่ผมพยายามปลูกต้นไม้ให้พี่เราเดี๋ยวเราเราเรารอต้นไม้โตเดี๋ยวผมต้องการ obsidian ประมาณสิบก้อน
พี่บอลโดดแล้ว สุดยอดเลย
มึงจะมาเอาหัวเดียวกูทำไมล่ะ
อะไร กูตก กูตก
โอเคโอเค
ไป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 
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปั๊บปั๊บเออ
เดี๋ยวผมไปตะลุยกันตอนนี้ผมมี pickaxe เพชรอยู่นะ ผมต้องการ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
obsidian นี่เราต้องการ obsidian ทั้งหมดสิบก้อนนะทุกคนไม่แปดก้อนดิแปดก้อน
อื มอืม
พี่เฟรมหาเหล็กให้หน่อยดิพี่
อืม
หาเหล็กเหล็ก
ได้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 
เหล็กมีสักก้อนไหม เหล็ก
ไม่มีเลยว่ะ
เหล็กเออเหล็กกูหมดแล้วว่ะเหี้ยกูใช้ซะหมดเลย
อืม
เราต้องการเหล็กไว้พี่เราสามารถเอาเหล็กไปทำเป็นน้ำได้ไง น้ำ
พี่มีแต่ pickaxe กับเนี่ย
เฮ้ยผมเจอแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวนะผมเจอผมเจออึ๊บ บอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นแบบนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าผมเล่นเก่ง
ทำไมครับเฮ้ยเย้ย
<laughs> คือแบบระดับเซียนอ่ะคือแบบโดดสุดยอดอยู่แล้วไม่มีร่วงไม่มีพลาดอะบอกเลย
เอ้ยได้ดอนได้ดอนเดี๋ยวดูดิดูดิดูพี่ดูพี่ดูอย่างว่า
เธอ ไอ้มันมีต้นไม้โตได้เลยนะเว้ย เออเวลาต้นไม้มันโตมัน
สุดยอดว่ะ
drop แบบว่า item เอ้ยนี่กล่องทำไมกูไม่เอากล่องตรงนี้วะ
อืม เอาไม่มีกล่องให้เราเลยเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยกล่องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมได้กล่องผมได้กล่อง
นี่นี่พี่เก็บของละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล่องไปวางเดี๋ยวผมเอากล่องไปวาง
เอาจบละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ไหนโอเคโอเคผมไปแล้วผมไปแล้ว
นี่พี่อยู่บ้านพี่อยู่บ้าน
เอามีกล่องแล้วมึงก็ไม่บอก
อยู่บ้าน
มาแล้วมาแล้ว
พี่บอกกูเพิ่งคราฟเมื่อกี้ไง
นี่นี่กองกองกอง
เออโอ้ดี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 
เอาไปยักไปไม่เอาไปยักไปเอาอาหารมาด้วยนิดหน่อยเอาไปเอาไป
เอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอขวานขอขวานขอขวาน
ได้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 
เออเดี๋ยวผมจะออกไปเดินทางอันนี้เอาเก็บไปกัน
เผาทีละอัน
เดี๋ยวจะต้องออกเดินทางในการหา item นะทุกคนนะ
เออ
คือเราต้องหา item มานะคือ
โอ้ยเรามีลาวา
เฮ้ยผมว่า
ข้างๆบ้านเรามีลาวาด้วยเว้ย
เราหาตามกล่องเนื้อไหม
เออน่าจะดีกว่าแต่ไกลไปไหน
ผมว่าเราหาตามกล่องน่าจะ work กว่านะทุกคน หาตามพวกกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกูเจอบล็อกเพชรว่ะแต่ไม่น่าไปเอาได้
ได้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  เป็นบล็อกเลยเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเป็นไรเวฟ
ไอ้เหี้ยกูกลับตาย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยผมไปเอาได้เดี๋ยวนะ
เออ เออ เอาดิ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 
ผมมาเอาบล็อกเพชรได้พี่
จัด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 
เอออุ้ยกูจะตายแล้ว เดี๋ยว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  วับปั๊บนี่ไงวับป่ะเอ้ยได้เว้ยได้เว้ยบล็อกเพชรบล็อกเพชรอันนี้
เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะมันเซียนจริงเลยนะ
โอเคเราได้อันนี้มาอันหนึ่งเราก็พอใจนะฮะ ไป ที่เหลือเราก็ว่ายน้ำขึ้นนะฮะทุกคนเอ้ยตก
โอ้ ไอพี่ถังน้ำแล้วว่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะถังน้ำดีพี่เราสามารถมาทุบน้ำได้เดี๋ยวนะนะนะผมได้ obsidian อีกอันหนึ่งแล้ว
ได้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  เออ
obsidian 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 ผมต้องการเหล็กก้อนหนึ่งพี่เฟรม เราจะออกไปจากโลกแห่งนี้ได้คือเราต้อง
นี่บนหัวพี่บี
คือเราออกไปจากโลกแห่งนี้ได้แน่นอนไว้พี่อันนี้ผมได้อันนี้มาแล้ว
ยอดยอด
เราจะต้องเฮ้ยมันมีเฮ้ยมันมีเตาเผามีอะไรด้วยวะ
เออ
มีกล่องนุ่งกล่องน้ำเอ
ควร่ทำไงกับตรงนี้ดี
อ โอเคเราขึ้นมาได้อันนี้มีอุ้ยมีปลามีอุ้ยมี
อืม
item ในกล่องเต็มไปหมดเลยวะถ้าพี่เก็บกล่องตรงไหนได้แล้วพี่ทุบด้วยนะ
เอาได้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 อุ้ยมันทุบไม่ถึงว่ะมันทุบไม่ถึงอะเนี่ย
เดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันหลง ฮึบจึ๊บ
มันอยู่สูง
ทุบจึ๊บจึ๊บ โอ้ไม้โคตรเยอะเลยว่ะทุกคน
อ
โคตรืแจ่มเอ้ยพี่ผมว่าเรา
มอร่อย
เอ้ยผมได้ถ่านมาเยอะเลยว่ะ
เดี๋ยวนี้
ถ่านได้เบ็ดตกปลามาด้วย <laughs> มาทำไมวะ เบ็ดตกปลากู
เออ
เอามาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยอาจจะดีก็ได้อาจจะดีก็ได้
เดี๋ยวพี่กัดบ้านอยู่ไหนวะ
กัดบ้านอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
พี่กัด หนึ่งร้อยแปดสิบแปดอุ้ยมันมี monster เกิด
เออ นี่เห็นพี่ไหมเนี่ยเห็นพี่ไหมเนี่ยทางนี้
อยู่ไหนวะพี่เฟรม
นี่ ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไหนวะ
นี่เออตรงมาข้างหลังอ่ะ
ไหนกูหันหน้าถูกไหม
เนี่ยเออมึงอยู่ไหนเนี่ยเอาเนี่ยเออถูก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 
เอา ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางบล็อกสีขาวทางบล็อกสีขาวโดดมาเลย
บล็อกสีบล็อกไซนะ
เออใช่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 โดดมาโดดมาไปไหนเนี่ย
โอเคโอเค เอาไม่ถูกเหรอ
ดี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 เด้ฝั่งเด้
มึงลาดน้ำดิพี่มีน้ำให้ลาดเปล่ามี
บีบี โอ้โหตรงแตงโมหันแตงโมแตงโมแตงโมข้างหลังข้างหลัง
แตงโม อ๋อนี่เหรอ
เออเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่เอาเออโดดมาโดดมา
ฮึบ ฮึบไหนวะ
เออเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างแตงโมไหนวะ
ไป เออมือหันมาทางบล็อกดินแล้วก็บล็อกทอง
โอ้ยโอ้ยเจอแล้ว
เออเอ อ
ไอ้เหี้ยคนคนหลงทางเลยเวรเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงจะหลงทางไปไหนเนี่ย จะจะผมมาแล้ว
พี่หลงทางไปไกลเลยเนี่ย
ผมมาแล้ว
เอ๊ะ
ผมมาแล้วยู
พี่ได้ลาวาได้ลาวา
ฮู เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยนี่นี่ผมได้ของมาป่ะนี่ของเต็มเลยพี่ตอนนี้
ไหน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  เออ
เออนี่นี่เอ้ยเอาไปครับครับครับ
อุ้ยบล็อกเพชร
เอ้ยครับครับครับตอนนี้ obsidian เราเดี๋ยวีผมต้องไปล่า
ของด
obsidian ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราต้องใช้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
obsidian
เอาเหล็กไหมเอาเหล็กไหม
เหล็กอ่าบล็อกเหล็กอ่ะเอยเราต้องการเหล็กพี่พี่เห็นไอ้นั่นปะไอ
ฮะ
อะไรวะไอ้ไอ้นั่นอะ
อะไรอะไรอะไร
ไอ้นั่นแหละ
ไอ้นั่นคือ
ไอ้ก้อนกรวดอะ
มันกรวดพี่บีอยู่
เออพี่ทุบทุบยังไงก็ได้ให้มันได้มาเป็นไอ้เนี่ย
โอ้ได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 ้
เออเราต้องใช้ก้อนกรวดโอเคผมจะพยายามทุบทุกบล็อกบนหัวเรานะฮะทุกคน
อืม ไปได้แล้ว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 
ฮึบ
เป็นไงโชคดีจะจัดดวงโคตรดี
โอเค โอเคผมต้องการ obsidian
เออจัดไป
obsidian ใกล้ๆเราน่าจะมีเอ้ยโอ้โหผมว่าผมไปเอาไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
แล้วก็
ตรงนี้น่าจะง่าย
วางยังไงดีวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมเอานี่มา เสียวเหลือเกิน
ปั๊บอืม
เฮ้ยได้บล็อกไม้ว่ะโคตรเยอะเลย
สวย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 
เออมานี่มานี่มานี่เออแล้วกูบล็อกไม้ไปเก็บทำไมวะ
ต้องเยอะเดี๋ยวพี่สร้างให้
กูน่าจะเอามันมาใช้ก่อนนะเนี่ย
เอ้ยมันจะเผาบ้านเราวะถ้าเราวางบล็อกไอ้ถ้าเราวางลาวาเนี่ย
น่าจะไม่เหลือพี่
ตายละ
บ้านเราน่าจะไม่เหลือบ้านเราน่าจะกลายเป็นธุลี
เออ <laughs> ยังไงดีวะเนี่ย
What up โอเคมันมีมันมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีอ่าข้างบนเว้ย <laughs> easy บอกเลยว่า
ปึ๊บไปได้
easy นะกูเอาได้
ไปได้
เนี่ย
เอาไม้หมดเอาไม้หมดอย่าเหลือ
เราเรามีสามอันแล้วใช่ไหมขาดอีกโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคน
อืม
ขาดเยอะมากเรา <laughs> ไอ้เหี้ยทุบเป็นชาติ โอเคได้แล้ว ได้แล้วมีตรงไหนอีกไหมมีอุ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ใกล้ตรงนี้ใกล้ฮะเรามาเอาตรงนี้ได้
ตรงนี้ไปได้ปุ๊บ
ตรงนี้ตรงนี้มันใกล้
เกือบ
ตรงนี้มัน ใกล้
อื
นี่ไงเราตรงนี้ได้แล้วข้างล่างเราก็เอาได้ด้วยฮะเราจะเอาข้างล่างด้วย
ม อร่อย
<laughs> บอกเลยว่าเราจะมีบล็อก obsidian ในการไปโลกนรกนะทุกคนเราจะต้อง
แย่ของดีของดีของดี
ไม่โอ้ยเกือบล่วงลงไปแล้ว
อย่าตายนะมึงอย่าตายนะชนตูดเลยนะตายเนี่ย
ไม่ไม่บล็อก บล็อกมันจะร่วงบล็อกมันจะร่วงไม่ใช่ผม
โอ้
ฮึบ อ๋อโอ้พระเจ้านี่มีเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มีอะไรอุ้ยมีแอปเปิล
ไปได้น้ำแล้วว่ะ
มีฮะ
พี่ได้น้ำพี่ได้น้ำ
เออสวย เดี๋ยวนะผมเอานี่ก่อนนี่ผมได้ obsidian มาสองก้อนแล้วที่บ้านเรามีสามมีห้าน่าจะขาดอีกขาดอีกห้าบล็อกเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย
ยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวผมจะพยายาม ข้างล่างบล็อกอะไรวะ <laughs> ต้องดูด้วยโอเคได้มาสามบล็อก
ไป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 อื
ตรงนั้นมีหีบทุกคน
ม
เดี๋ยวผมผมผมขอล่าไอ้นี่ก่อนแล้วกัน
โค โควางก่อนนะ
obsidian สิ่งที่เราต้องการที่สุดมา มึงเอาไม้หมด obsidian กูต้องการมึงนี่แหละ
อืมบ้านเรามีแสงบ้านเรามีแสงสว่าง
แต่กูกูว่ากูไม่น่าจะกำจำทางกลับบ้านนั่นแหละตอนเนี้ย
เออ เอามึงอยู่ไหนเนี่ย <chuckles>
ไม่ โอ้
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ยบล็อกมันล่วง
จบแล้ว
โถ่เอ้ย
จบแล้ว
ขุดตั้งนานบล็อกล่วงไปเฉยเลย อะไรครับเนี่ยอะโธ
เออข้างล่างเรามีอะไรไหม
กูขุดเป็นชาติเลยเนี่ยโอ้โหโดดเสี่ยงชีวิตตายอีกเดี๋ยวเดี๋ยว drop หน่อย drop หน่อย
จี
drop หน่อย
เอ
อึ๊บโอเค
อมันน่าสงสารอะไรขนาดนั้น
วะจ้าอาจ้าอาจ้าอาจ้าอ่าฮ่า
อยู่ไหนนะ
easy ทุกคนบอกเลยว่า step การโดดของพี่เวฟนี่เนี่ยเฮ้ยกูเห็นใครอ่ะ
อะไร
กูกูเห็นใครมันอ่ะ มันมีใครอยู่ตรงนั้นแหละทุกคนอึ๊บโอเคได้มาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเขาอยู่แต่บ้านนี่แหละ เฮ้ยปุ๊บปั๊บดี
โอเคฝึกโดดพี่ฝึกโดดเอ้ยถ้าแมงดามาด้วยเลยตกตายไปร้อยรอบแล้วกูว่าเนี่ย
โอ้ย รัวๆจริงเฮ้ยตรงนี้โอ้โหตรงนี้ใครเก็บไปแล้ววะเนี่ย
อึ๊บ เอ้ยโอ๊ยพี่เฟรมโอ๊ยโอ๊ย
อะไรอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย
เจอเหรอ
เออโดน skeleton ยิง
โคตรเร็วให้ตายเถอะ
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
มึงไม่ระวังก็เป็นอย่างนี้แหละ
อุ้ย มันยังไม่เลิกยิงยิงจากไหนวะ อ๋อข้างบน
ไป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 น้ำขึ้น
เหี้ยเอ้ยกูยังไงเนี่ยชีวิตกูจะรอดไหมเนี่ย นี่กูเอาชีวิตรอดกูคนเดียวนี่ก็
สู้สู้สู้ ชีวิตต้องสู้ต่อไป
ก็จะไม่ไหวแล้วกูต้องมาหลบ skeleton อีกเหรอวะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยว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 หัวเราทุบพี่หัวเราทุบ
<laughs>
ขอหน่อยขอหน่อย
ชีวิตดีดี
ขาดอีกก้อนเดียวขาดอีกก้อนเดียว ก้อนเดียวเท่านั้นก้อนเดียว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 
แล้วก็ ไปไปไปลุยลุยลุย
ก้อนเดียวก้อนเดียวก้อนเดียวไอ้ทุบออกไป spawner กูไม่ต้องการพวกมึง
อืมตรงนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมี spawner บนกล่อง
กู spawner มันเกิดรัวๆเลยว่ะ
เออ spawner เกิดรัวมาก
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงวะ ใครยิงใครยิง
โอ้ยโอ้ ย
ไม่แบม แบม
กูตาย
มึงโดนอะไรอ่ะ
กูกูพลาด กูพลาด
พลาดเลยวะ
กูโดดพลาดไง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูนึกว่าโดนตัวอะไรโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยพี่แบมอุ้ยอุ้ยพี่ไอ้เหี้ย
ว่ากูไม่ควรไปไหนอะ อะไรอะไร
โดนยิงเกือบตายไอ้เบียดเอ้ย
เดี๋ยว
โอ
เฮ้ย
้ย
เราอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราเรามีดิเรามีหน้าที่
เอ้ยพี่พี่มันมีพี่น้ำน้ำน้ำนี่ของพี่ปะเนี่ย
ดิ เออ ไหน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 
น้ำอ่ะน้ำตรงบ้านปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำน้ำ ไม่ใช่อะไรมันอยู่ใกล้บ้านบ้านนี้น้ำอ่ะน้ำเหี้ยเอ้ย
เออใช่ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้
เออกูเออกูไม่เถียงอะไร
เฮ้ยกูได้ปลา
เออ เออกูกำลังไปพี่มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงปิดน้ำทำไมมึงปิดน้ำทำไมมึงปิดน้ำทำไม
เออ ไอ้เอาไปไปไปเอา
มึงปิดน้ำทำไม ไอ้เหี้ย
กูจะตกปลา
มึงจะฆ่ากู ใจเย็นดิโอ้โห เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ มึงรีบไปไหนเนี่ยเดี๋ยวสิ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะตาย
กูจะตกปลาเนี่ยกู
มึงจะรีบไปไหนไอ้เมียเนี่ยกูแบบตาย
กูเป็นเกษตรกรตกปลามือใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ดูดิทุกคนเขาแย่มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วในในเลขอะในเลขอะในเลขอะ
เหล็กเหล็กเหล็กหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหล็กขายอีก
เหล็กเหล็กตกไปพร้อมกูแล้วเมื่อกี้
<laughs> นี่ผมต้องไปหาเหล็กอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ปลาเฮ้ยปลาหาย
ไอ้อันปลาปลานี่ปลานี่
เอาโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เหล็กอ๋อมันมันมันต้องใช้หินประมาณกี่ก้อนวะ ใช้หินประมาณสัก
หินประมาณอุ้ยหินเรามีหนึ่งก้อนเองว่ะ
<laughs> ไอ้ชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีลาวา
ทำไม
ลาวาทำหินได้ทำหินได้
อ๋อ เออว่าทำ infinity นี่มา
ปั๊มปั๊มเออ
ทำที่ปั๊มนี่ทำที่ปั๊มนี่
เยอะ ใช่
ที่ปั๊มที่ปั๊มที่ปั๊ม
กูกลัวบ้านเราไฟไหม้ดิแหละ
<laughs> เออว่ะไอ้เหี้ยกูลืมเลย
เราจะดับไม่ทันนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมหาไอ้ไอ้
เออ เดี๋ยวหาฟาร์มหินก่อน เอา เว็บไปไหนอ่ะ <laughs> เว็บไปไหนอ่ะ
ดีนะดีนะที่ว่าแบบอืมของกูเก็บไว้บ้านแล้วดีนะ
ทำไมทำไม
เออไม่งั้นไปกับกูหมดแล้วเมื่อกี้
เออ เมื่อกี้ไปกูมองตามตูดมึงอยู่เมื่อกี้แล้วก็หายไป
ไม่งั้น ไม่งั้นไปหมดแล้วแล้วเมื่อกี้ดีนะเก็บไว้ได้เนอะ
ไอ้ดินเรามีแล้วก็นี่
ไม่พี่ผมต้องการไม่คือมันมีบล็อกหนึ่งหายไปตอนตอนจังหวะโดด คือใช่ไหม
นี่ไปแล้ว
คือข้างหน้ามันควรมีบล็อกอะแต่มัน มันใครทุบไปไม่รู้
อ๋อ กูกูนี่แหละ
เออเคย
กูนี่แหละ
เคยทุบไปไม่รู้ไอ้บล็อกกูหาย
ผลงานกูอีกอะ
ฮึบ ฮึบฮึบเฮ้ยไปทุบ
เออแล้วก็ดิน
อืม มันทุบไม่ถึงว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบล็อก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 อ๋อได้แอปเปิลื
อ ม
ได้ของนี้หน่อย
ดูดิ
แล้วก็ข้างล่างมี
อื
เดี๋ยวนะผมผมเอาตรงนี้
ม
พี่เฟรมเราสามารถลงไปลึกแค่ไหนก็ได้นะเว้ยพี่ขอแค่เรามีน้ำให้กับผมเราทำน้ำไว้ข้างล่างอ่ะ
หืม โอ
เออทำน้ำไว้ข้างล่างให้ผมนี่ผมผมสามารถลงไปลึกแค่ไหนก็ได้พี่
้ ไอแต่พี่อยากทำมันเนี่ยหินน่ะหิน infinity
กู กูไปหาน้ำที่อื่นมาไม่ได้เหรอน้ำเสริมน้ำเสริม
น้ำน้ำแป๊บนึง จึ๊บแล้วก็
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมจะกลับเดี๋ยวผมบอกดีกว่า
เอ้ยได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมจะกลับน้ำ
เออ
<laughs> โอเคน้ำยังรั่วอยู่ข้างล่างอยู่ทุกคน เดี๋ยวนะผม
พี่ไปกล้าเอาเอาอันนี้ไปด้วยว่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บแล้วก็นี่
กูเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกบล็อกบล็อก
เออ
โอเค
หาน้ำดีกว่า
เดี๋ยวมาบล็อกบล็อกบล็อกโอเค จ้า วะจ้า
ตรงไหนมันมีน้ำอีกวะเนี่ย
วะจ้า น้ำเหรอ
เออ
น้ำมีเยอะเลยผมเห็นเยอะเลยน้ำอ่ะ
เอ้ยบนหัวบนหัวบนหัวมี
โอ้โหเหี้ยบล็อกนี้ใครเอาไปวะเอาไปแล้วมึงไม่เก็บเลยนะ
บนหัวมี
ชึบอ่าอย่าปิดนะ
เออ จึ๊บไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
โอเคกูมาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวจะเอาดิ
เออกูเสียวแล้วเกิน
เออเรียบร้อย
เออกูไม่ได้กลัวอะไรกูก็ตายเพราะพวกตัวเองเนี่ยแหละ
เออ
เอ่ออันนี้มาเราได้เตาเผาแล้วทุกคน แล้วเราก็จะได้ถ่านมาแล้วแล้วเราก็ได้เหล็กมาแล้ว
ไอ้ตาเผาเร็วจังอะกำลังจะปั๊มหินเลย
<laughs> มึงไม่มีประโยชน์
ดู
มึงไม่มีประโยชน์อะ
ดูดู
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอ
โอ้โห
อโธ่
เออ
เฮ้ยเขาฉลาดว่ะทุกคน
กูทำความหวังกูหายอ่ะ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลำบากวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละนี่แหละเรา
มันมีวิธีเอาแบบง่ายกว่านี้ไหม เดี๋ยว
เป็นไงนี่ไง ขุดลงขุดลงขุดลง
พี่ถ้าเกิดว่าพี่วางอย่างนี้ไฟไม่ไหม้อะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่ไหม้หรอกมั้ง
เออมันไม่ไหม้หรอกมั้งมันไม่ไหม้หรอกมั้งนะทุกคน
เราดูเราดูเราดู
เออโอเคโอเค
เอ้ยนี่นี่นี่
นี่ตอนนี้เราได้มาแล้วนะทุกคนเราจะมาสร้างประตูมิติกันนะฮะ ไม่
เย้ย
เราจะมาไปโลกนรกแล้วเราจะสำเร็จภารกิจ quest ของเราแล้วพี่
ยอดเลยว่ะ โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห
เราเราจะไปโลกนรกแล้วพี่เรากำลังจะออกจากโลกใบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปั๊บปั๊บเออไปลุย
ว้า ว เราจะออกไปแล้วลาก่อนไอ้โลกเฮงซวยยาฮู
เย่ อ้าว เหมือนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ แม่
มึงล่วงได้ยังไงเนี่ยกูถามดิ
กูตายกูลื่นกูลื่น
มึงล่วงได้ยังไงเนี่ย
มึงเบียดกูเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยใครเบียดวะ
เบียดกู
โอ้เรียบร้อยทุกเฮ้ยเฮ้ยเอาอ๋อ
เออ
คิดอะไรดีๆออกแล้วทุกคน
มันเบียดโอ้
คิดอะไรดีออกแล้วพี่เฟรม
มีอะไรมีอะไรฮะ
พี่มีพี่มีบล็อกจากโลกนู่นปะ
ไม่มีเลย
หาหาหาบล็อกจากโลกนู้นให้ผมหน่อยดิ
<laughs> มาตัวเปล่า เออดูดิ
คือคือผมอยากได้จากบล็อกจากโลกนู้นอ่ะ
ทำไมทำไมทำไม
เออนั่นแหละไม่ไม่ทำไมหรอกอยากได้อยากได้มีเปล่ามีเปล่าอ๋อจะฆ่าตัวตาย
เออกูฆ่าตัวตายแป๊บ <laughs> กลับไปโลกเดิมไง
อ๋อฆ่าตัวตายกลับไปโลกเดิมเออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เออ
เข้าใจเข้าใจพี่ โอเค
ทำไมวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูไม่เหลืออะไรเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวนะ
<laughs> ดีดีดี
เราต้องหาอุปกรณ์ไว้ทุกคนอืมอุปกรณ์ในโลกใบนี้นะเราจะต้องหาอะไรที่มันดีๆนะเดี๋ยวผมขอครับเนี่ย
นี่เราต้องทำอะไรต่อเนี่ย ก็
คือ
ยี่สิบยี่สิบ
อ่าเราโดดมาได้เอ็นนี้ได้ไหม อู้มันล่วงอ่ะโคตรเกลียดเลยเวลาไอเทมมันล่วงอ่ะทุกคน
มึงเป็นไร
เกือบตาย
<laughs>
เดี๋ยวดิเกือบตายเหี้ย
ไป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 
เป็นเหี้ยอะไรกูจะเกือบตายเมื่อกี้ เอ้ยได้แล้วเว้ย
นี่เราทำอะไรต่อเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่พี่รออยู่โลกนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาทำอะไรสักอย่าง พี่พี่เอาเอาบล็อกมาให้ผมก็พอละ
ยังยังยัง
ผมต้องการบล็อก
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเร็วมาเร็ว
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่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 
โอเคโอเคพี่พี่นึงนึงผมจะไปหาพี่ยังไงวะฮึบ
มัน
ฮึบ
จะยิ่งลำบากอยู่เลย กูลำบากลำบากเลยบนโลกนี้
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบมาแล้วพี่มาแล้ว
ว้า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 
ผมผมต้องการบล็อกขอบล็อกหน่อยข้างล่าง
ไหนอะ
นี่นี่กูอยู่ตรงนี้ นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ อ
เออพี่ต้องทุบบล็อกตรงที่พี่ยืนออก
แล้วแล้ว
ทุบออกทุบออก
ได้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 
เอ
เออ
อ
เอาไป
นั่นแหละเอาบล็อก ไอ้เหี้ยมึงโยนลงมาสิ
เฮ้ย เออ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออ
เอาไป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 มีแค่นี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไปเยอะไป ไปพี่กลับโลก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 อ่ะเอากลับไง
เฮ้ย เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับได้กลับได้เออ
เออกลับไป เอ
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ ปั๊บปั๊บปั๊บเออ
เออขึ้นมาขึ้นมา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 
อ
เออเดี๋ยวยูฮ
ื มเป็นไงล่ะเป็นไงูล่ะ
ยูฮูผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์พี่พี่
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงเสียงเกมมันดัง หันหลังมานู่นนะหันหลังมานู่นนะหันหลังมานู่น
อู้ ไหนวะ
หันหลังมานู่นนะหันหลังมานู่น หันหลังไปดิเออหันหลังมานู่นอย่าอย่าเพิ่งหันมานะ
ไหน ได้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 
เอออย่าเพิ่งหันมานะอย่าเพิ่งหันมานะ
อะไรวะ
มันเป็นอะไร
เฮ้ยมันมันทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเก้ เก้ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ระเบิด
โอ้ย
เอาพี่เฟรมไอ้พี่เฟรมพี่เฟรมมันยิงกูแล้วว้า
มันไม่เลย มึงตายซะ
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
เออ มันลงไปแล้ว
เออมึงลงไปกับน้ำเลย
อ้าวงั้นทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไปฆ่ามัน เอ้ ย
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่เวฟแล้วก็พี่เฟรมด้วยละกันนะครับผมสรุปแล้วคลิปนี้เราก็สามารถหาอุปกรณ์มาจนได้นะทุกคน
เย้ ใช่
เฮ้ยพี่เฟรม พี่
ฮะกูจะฆ่ามัน
พี่ พี่
โอ๊ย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 
พี่
โอ๊ยอะไรอะไรอะไร
พี่พี่ พี่
อะไร
พี่ พี่จะข้ามเหรอพี่พี่จะข้ามเหรอ
เป็นไง เออกูจะฆ่ามันด้วยมือเปล่า
อ๋อจะข้ามด้วยมือเปล่าเลยเหรอพี่
เออโอ้โอ้โอ้
พี่พี่พี่ตายตาย
กูยังไม่ถึงตัว
ตายตาย ตายตาย
ว้า ยว้าว
ตาย โอ้เล่นเล่นยากมากสำหรับพี่เฟรมนะว่า